สวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมอีกหนึ่งวัดสวยของอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม วัดนี้ ชื่อว่าวัดอรัญญวาสนะครับหรือว่าวัดบ้านปงนะครับผม ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันนะครับว่าสวยงามขนาดไหนแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจมั่งนะครับผมไปครับผม เข้ามาบริเวณในวัดก็อากาศก็ร่มรื่นนะครับวัดค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็สงบนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระวิหารนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมก็จะเป็น วิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ ฝั่งทางซ้ายมือก็จะเป็นหอธรรมกลางน้ำนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนไปเยี่ยมชม ตามจุดต่างๆของวัดนะครับ บรรยากาศภายในวัดนี่ค่อนข้างร่มรื่นนะครับมาแล้วก็ รู้สึกสบายใจนะครับวัดนี้ผมว่าบรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูหอธรรม ตรงนี้ก็จะเป็นหอธรรมกลางน้ำนะครับผม หอธรรมกลางน้ำนี่ ทางเหนือนี่ จะเห็นไม่บ่อยนักนะครับตามวัดก็จะมีเป็นบางวัดแค่นั้นนะครับไม่ใช่ว่ามีทุกวัดนะครับ ที่ผมไปถ่ายทำนี้ก็จะมีวัด เชียงมั่นนะครับที่ผมไปถ่ายก็จะมีวัดเชียงมั่นที่มีหอธรรมกลางน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่วัดบ้านปงตรงเนี้ยที่ผมถ่ายทำกำลังถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆก็ไปเยี่ยมชม วิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ แต่เป้าหมายของเราวันนี้วัดนี้ไม่ใช่ว่าสถานที่เดียวที่เราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมนะ ผมจะให้เพื่อนๆดูว่าจุดเด่นของวัดเนี่ยครับกำลัง ทางวัดเขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับก็คือ โลหะปราสาทนะครับนู้นนะครับขาวๆด้านบนไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับด้านบนยอดเขา ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเยี่ยมชมกันแต่ว่าตอนนี้ พาเพื่อนๆเยี่ยมชม ด้านล่างของวัดก่อนว่ามีอะไรให้น่าสนใจบ้างครับตรงนี้ก็เป็น วิหารหลวงพ่อทันใจนะครับผม นี่คือบริเวณด้านในของพระวิหารนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูหลวงพ่อทันใจนะครับผม ถ้าใครสนใจขอพรหลวงพ่อทันใจนะครับ ขอพรแล้วก็ได้ดังใจได้ทันใจก็เชิญเลยนะครับผม เก็บภาพบรรยากาศด้านในมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แสงก็อาจจะมืดนิดนึงขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่คืออีกหนึ่งจุดสำคัญของวัดนี้เลยนะครับที่เราตั้งใจกันมานะครับเพื่อที่จะขึ้นบันได ไปดูโลหะปราสาทด้านบนยอดเขานู่นนะครับสูงๆนู่นนะครับให้เพื่อนเห็นไหม ยอดเขาๆสูงๆนะครับวันนี้เราจะขึ้นบันไดไป นี่คือจุดที่เราตั้งใจมากันวันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพบรรยากาศช่วงที่เราเดินขึ้นไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แต่มันมีถ้าเพื่อนๆไม่ อยากเดินขึ้นไปก็สามารถขี่รถ ขึ้นไปถึงบนยอดโลหะปราสาทได้เลยนะครับเส้นทางก็จะอยู่ข้างวัดนะครับด้านซ้ายมือนะครับ แต่วันนี้พวกผมจะเดินไปสำรวจว่า มันใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับแล้วก็ สองเส้นทางธรรมชาติว่าสวยงามขนาดไหนนะครับผมไปครับผม สองเส้นทางก็จะเต็มไปด้วย ต้นไม้นะครับป่าไผ่ ก็มีต้นลำไยก็มีนะครับเส้นทางที่เราจะขึ้นไปทริปนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เหมือนเดิมนะครับกินเที่ยวสไตล์มีน้อยกำลังตามมาอยู่นะครับเขากำลังเก็บภาพสวยๆอยู่ ยังหาตัวไม่เจอเลยครับกินเที่ยวสไตล์มีน้อยไม่รู้ไปแอบอยู่ไหนนู่นครับนู่นครับเห็นเดินอยู่นะครับ กำลังจะขึ้นมาอยู่นะครับ เส้นทางที่เดินมาก็ธรรมชาติสุดๆจริงๆนะครับ สรุปแล้วถามหลวงพี่บอกว่า บันไดกินเที่ยวสไตล์มีน้อยบันไดกี่ขั้นนะครับผม
999 ขั้นครับ
บันได999ขั้นครับ
ตอนนี้เดินขึ้นมาได้ประมาณ 50 ขั้นครับเหงื่อออกขนาดนี้นะฮะ
คิดดูนี่คือต้องสายลุยจริงๆนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ถ้าพร้อมก็ ให้เดินขึ้นมาแบบพวกผมได้นะครับถ้าไม่พร้อมก็ ขี่รถขึ้นก็ได้นะครับผม โอ้โหมอง ดูหมู่บ้านนะครับด้านข้างๆอย่างชัดเจนเลยนะครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ ผมให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเส้นทางที่ก่อนที่จะถึงโลหะปราสาทนั้น ขึ้นมามุมนี้ก็จะเห็นวิว หมู่บ้านอย่างชัดเจนนะครับ ด้านล่างเราก็จะเป็นวิวหมู่บ้านอย่างชัดเจนเลยนะครับ อีกนิดเดียวนะครับผมใกล้จะถึงจุดหมายที่เราตั้งใจแล้วนะครับว่า จะไป ถึงให้ได้นะครับ
ตายครับตายครับ สู้ครับสู้
กินเที่ยวสไตล์มีน้อยยังสู้อยู่นะครับดูสภาพเอาแล้วกันนะครับ
สู้ สู้ครับ
ต้องพร้อมจริงๆนะครับไปครับผม
เขาหลอกผมมาเชือดครับ
ลุย <laughs> ลุยกันต่อครับ ว่าเราจะ ไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จไหมครับนู่นนะครับเห็นไหมโลหะปราสาทเห็นขาวๆอยู่นั่นนิดนึงครับถ้ามันไม่ ภาพไม่สะท้อนแสงนะครับไปครับ ครับอีกนิดเดียว ก็จะถึงจุดที่เราตั้งใจมากันแล้วนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าโลหะปราสาทนี้เขายังสร้างไม่เสร็จนะครับตอนนี้ก็ กำลังได้ยินเสียงพวกช่างเขากำลังทำงานกันอยู่นะครับเพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ ตรงจุดที่ผมมาถ่ายนี่ก็ อนาคตผมมองดูแล้วน่าจะเป็น ถ้าไม่ใช่ศาลาพักก็ต้องเป็นจุดชมวิว จุดแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ กำลัง ที่จะก่อสร้างกันอยู่ ถ้าเป็นจุดชมวิวหรือว่าสร้างเสร็จก็น่าจะสวยนะ ตรงมุมนี้นะครับน่าจะสวยงามนะครับ ไปครับผมขึ้นไปด้านบนกันครับ ครับผมถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ บันไดที่ผมถ่ายนี่ก็คือยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้องให้เวลาอีกสักพักแต่ว่าผมอยากมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมก่อน พอสร้างเสร็จก็เพื่อนๆก็มาตามได้นะครับ มาเที่ยวชมมาทำบุญกัน ดู พวกพี่ๆเขาก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆดูความสวยงามของ โลหะปราสาทด้านบนกันนะครับ อันนี้ขนาดยังสร้างไม่เสร็จนะน้องหมีน้อยเนาะ
ครับผม
ยังสวยงามขนาดนี้โอ้โห
อันนี้นี่
คือพวกผมมาเห็นกับตานี่คือครั้งแรกนะครับ
เมื่อกี้ผมบอกว่าประมาณ 70% นะครับ ตอนนี้ผมว่านี่ 80-90 แล้วนะครับเนี่ย
เนาะน่าจะใช้เวลาอีกไม่นานนะครับสวยจริงๆนะครับ มาเห็นกับตานี่โอ้โหแบบ อลังการงานสร้างจริงๆนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นบันไดนะครับให้เพื่อนๆดูนะ จะมีจุดชมวิวแล้วก็บันไดเดินขึ้นนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้ให้เพื่อนๆดูวิวนะครับผม ก็จะเห็นวิวหมู่บ้านคนอย่างชัดเจนนะครับสวยงามเลยนะครับ ดูให้เพื่อนๆดูวิวก่อนนะครับ เห็นหมู่บ้านคนอย่างชัดเจนนะครับสวยงามเลยนะครับ ยิ่งขึ้นมาด้านบนนะครับยิ่งขึ้นมาด้านบนยิ่งมองแล้ว ยิ่งสวยงามอลังการงานสร้างมากเลยนะครับผม สวยไม่แพ้วัดไหนเลยนะครับที่ อยู่ในประเทศไทยนะผมการันตีเลยนะครับ
ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงตัว
ให้เพื่อนๆดูภาพบรรยากาศรอบๆนะครับ
อันนี้ผมก็จะให้ดูวิวก่อนนะฮะ
สวยงามจริงๆนะครับผมจะเก็บ
บอกได้คำเดียวว่าขึ้น
พยายามเก็บหลายๆมุมให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งมุมสวยๆเลยนะครับมุมสูงเลยนะครับมุมนี้ผมให้เพื่อนๆ ได้รับชมหลายๆมุมนะครับผมมาแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างเต็มที่นะครับ คือใครขึ้นมาด้านบนนี้แล้วไม่ต้องห่วงนะครับเมื่อกี้นี่ผมขึ้นมาแล้วผมยังห่วงเรื่องห้องน้ำนะครับห้องน้ำคือเสร็จแล้วนะครับ บริเวณอื่นอาจจะเสร็จไปประมาณ 70-80% นะครับแต่ว่าห้องน้ำด้านบนนี้เสร็จแล้วนะครับถ้าใคร ฉุกเฉินอะไรมานี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องห้องน้ำ ด้านในก็จะเป็นพระธาตุนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมด้านในแต่ตอนนี้ผมให้ชมภาพบรรยากาศ รอบๆไอ้ องค์โลหะปราสาทว่าสวยงามขนาดไหนนะครับผม เก็บภาพบรรยากาศให้ครบทุกมุมนะครับมาถึงแล้ว นี่คืออีก หนึ่งมุมหรือว่าคนละฝั่งนะครับสวยๆ แต่ไม่รู้ว่าภาพมันจะออกมา ชัดไหมย้อนแสงไหมแต่ว่าผมจะมาเก็บให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ พี่ๆเขาก็กำลังก่อสร้างกันอยู่บนนู้นนะครับบนยอดนู้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันจะย้อนแสงไหม นู้นนะครับพี่ๆเขาก็กำลังก่อสร้างด้านบนกันนะครับบนยอด นี่ครับเข้ามาถึงบริเวณด้านในก็จะเป็น พระเจดีย์อยู่ด้านในเนี่ยนะครับผม สวยงามอลังการงานสร้างมากนะครับ ขึ้นได้ทั้ง4มุมนะครับเพื่อนๆจะมามุมไหนก็ขึ้นได้หมดนะครับ ขึ้นมาก็จะมาบรรจบกันที่เจดีย์ด้านในนะครับผม เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินดูรอบๆนะครับว่า เจดีย์ด้านในของโลหะปราสาทนี้สวยงามขนาดไหนนะครับผม เย็นสบายนะครับเข้ามาด้านในไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับเย็นสบายไม่ต้องเปิดพัดลมด้วยนะครับ บรรยากาศคือสุดยอดจริงๆนะครับ ผมมาครั้งแรกนะครับผมไม่คิดว่ามันจะสวยงามขนาดนี้อันนี้ขนาดสร้างไม่เสร็จนะครับ ผมลองนึกภาพว่าถ้าสร้างเสร็จนี่ จุดนี้ก็ จะเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันแบบผมว่าในอนาคตนี่คนมาเยอะแน่นอนนะครับผม เส้นทางมาสะดวกสบายนะครับเส้นทางก็คือเพื่อนๆวิ่งเส้นเชียงใหม่มา แยกตรง ที่จะมาอำเภอเสมิงนะครับผม วิ่งเส้นถ้ามาจากเชียงใหม่ก็วิ่งเส้นหางดงสันป่าตองนะครับก็คือมาเจอแยกที่จะไปเสมิงก็เลี้ยวขวาเข้ามาไปตามวิ่งเส้นตรงไปทางอำเภอเสมิงนะครับผมวิ่งมาไม่กี่กิโลนะครับวัดจะอยู่ซ้ายมือเจดีย์โลหะ เจดีย์นี้ก็คือจะตั้งอยู่ซ้ายมือเด่นตระหง่านเลยนะครับบนภูเขาเลยนะครับ อ๋อขออภัยนะครับคือโลหะปราสาทนะครับโลหะปราสาทจะตั้งอยู่ ตรงซ้ายมือ อย่างเด่นตระหง่านเลยนะครับ วิวด้านบนตรงนี้ขนาดสร้างยังสร้างไม่เสร็จนะครับยังผมว่า จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวขึ้นมาชมวิวกันเยอะมากเลยนะครับเพราะจะเห็น หมู่บ้านด้านล่างนะครับก็จะเห็นวิวทุ่งนาอย่างชัดเจนนะครับตรงมุมนี้นะครับ สวยงามครับ ด้านบนของ โลหะปราสาทเลยนะครับ
สวยจริงครับสวยสวยมากเลยครับ
คือหมีน้อยนี่ยอมรับเลยครับว่าสวยงามจริงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวิวของ โลหะปราสาทแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม กล้องอ่ะ ครับผมขออนุญาตลากันไปด้วยภาพมุมสูงด้านบนของวัดบ้านปงนะครับผม ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแนวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมทั้งสองช่องด้วยนะครับทั้งช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจและช่องกินเที่ยวสไตล์หมีน้อยนะครับผมก็จะพยายามหา สถานที่ท่องเที่ยวแบบคนไม่ค่อยรู้จักหรือว่าท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวที่สวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือว่าจังหวัดไหนก็ ถ้ามีโอกาสได้เดินทางไปก็จะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ผมทุกคนนะครับผม ครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม